โอเค นี่ก็เป็นร้านที่บอกนะฮะบรรยากาศค่อนข้างจะชิล ชื่อร้านโทคุนินะฮะก็อยู่บน top view ของนิมมานฮอลล์ นะก็ดูบรรยากาศ แล้วก็ที่นี่ก็ยังมี ดนตรีเล่นสดนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดูชิคแล้วก็ค่อนข้างจะชิลทีเดียว รสชาติอาหารก็เดี๋ยวเราจะ test แล้วก็รีวิวฝากเพื่อนๆแฟนเพจอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ต้องยอมรับว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะชิคและก็น่านั่งทีเดียว โดยเฉพาะมุมด้านในนะครับ ก็ เพราะที่นี่เป็นอยู่บน top floor มีเล่นสดก็มีคนต่างชาติแล้วก็คนไทย มานั่ง ก็ที่นี่ก็ยังเป็นขายพวกเบียร์คราฟต์แล้วก็เบียร์ ทั่วไป ก็ดูว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ว่าถ้ามาก็ควร สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานเบียร์ร้านนี้ก็แนะนำ และก็ถ้าเป็นมุมไวน์ก็จะอีกสไตล์หนึ่งชื่อร้านไวน์ ทั้งสองก็อยู่ใน area เดียวกัน นะฮะ แล้วก็ยังมีเป็นร้านอาหารไทยอีกร้านหนึ่งอยู่ข้างใน
อากาศกำลังเย็นสบาย
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ไปดูกันค่ะ
ก็จะทั้งหมดก็เป็น3ร้านนะครับ เท่าที่ดูเบียร์ร้านอาหารไทยไวน์
สามล้านเลยครับ
บรรยากาศแต่ร้านก็ตกแต่งแตกต่างกัน นะฮะก็เดี๋ยวให้เก็บภาพสวยๆไปฝากเพื่อนๆ แล้วก็มีโอกาสก็ลองแวะเข้ามาดูนะฮะ
นี่นะคะก็จะมีร้าน
ลองแวะมาทานชมกัน แต่ตัวโดยส่วนตัวเดี๋ยวคงจะคิดว่าไป test เบียร์เพราะว่าชอบเบียร์ โอเคเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งสวยๆฝากแฟนเพจอีกที เดี๋ยวเจอกันข้างในครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะบอกเราจะยัง
ขอถ่ายอีกหน่อยได้ไหมไปยืนอยู่หน้าร้านนี่ก่อน
เหนื่อยแล้วค่ะ
อาริจ้าเดินไปหน้าป้ายร้าน หันมา หันมา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำร้านนะคะว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วเราก็ ที่เมน่าจุดชมวิวค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านไวน์ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารนะคะ
อยากทานน้ำเขียว
โอเคไหมคะตา
เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างไหมตรงนี้รู้สึกว่ามันจะ
ร้อนไหมเนี่ย อยากกิน
โอเค ทางคุณแดงถ่ายบรรยากาศให้แฟนเพจดู ตาต้าครับเดินมาครับ
หนูอยากกินอันนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวให้แม่สั่งให้พี่ฟ้าสั่ง
แล้วก็อันนั้น
ฮอทดอกไหมคะ เกรดเอจากเบทาโกค่ะ
พี่ฟ้าเผื่อเบคอนคุณพ่อด้วยนะคะ
ฟันหนังกรอบทุกชิ้นนะคะถ้วยไหมคะ
แล้วก็เบคอนใส่ไส้กรอก
ขีดละ 35 บาทรวมได้ทุกอย่างค่ะ เป็นไม้ก็รวมได้นะคะ
ใส่ไส้กรอก
ฮะ
เอาเบคอนใส่ไส้กรอก
คุณแดงจ๋าผมไปหาที่นั่งนะ
คุณพ่ออันนู้นนะคะใส่
ฝนไม่เอาอะไร
ริมสุดอะค่ะริมสุด
แล้วก็เอานี้ด้วย เอานี้ด้วย
เหมือนกันตัก
ไม่เอานี้ด้วย
อันนี้เอาริมสุด
ไม่เอา
มันเหมือนกันนี่ ไม่เหมือน มันพันเบคอนอยู่ไหมคะ
เอาแค่นี้แหละพี่ฟ้า มันไม่มีอะไรที่หนูอยากกินแล้ว
อุ่นร้อนด้วยค่ะ
พูดดี
อุ่นร้อนด้วยค่ะ
ตามพี่ฟ้าไป ไม่เอา
อันเดียว
มันใหญ่มากเลยนะ
เอาอันเดียวโอเค
แม่ 100 บาท
แค่นี้นะ เอาแล้วค่ะลูกเขาใส่ได้กินไม่หมด
190 บาทครับ
190 บาท ให้ไปเข้าให้ไปแค่100อัน100ต้องคิวอย่างเงี้ยเลย แล้วเสร็จแล้วบอกว่าคำซูนอย่างนี้
รับซอสอะไรดีครับคุณแม่ เอาซอสพริกซอสมะเขือมายองเนสครับ
เอามะเขือเทศ
มะเขือเทศนะครับ
แยกได้ไหม
ได้ครับใส่ถุงไหมครับคุณแม่
ไม่ใส่ค่ะ ใส่ค่ะ
ใส่ถุงหรือใส่จานเมื่อไหร่
ใส่จานมันก็ใส่ถุงก็แหละ ใส่จานก็ได้
ซอส
ใส่ถุงก็ได้ ใส่อะไรดีอ่ะ
เอาอันนี้ใส่ถุง
เพราะมันจะกิน เขาหายวับไปในบัตรนาทีแล้วอ่ะ เขาหายวับไปแล้วโอ้ไม่นะเขาหายวับ
ซอสอยู่ใต้ล่างนะครับ
ใจอ่ะแดง ฮอทดอกไหมคะ เกรดเอจากเบทาโกค่ะ
ไม่เป็นไรนะตา โอ้โห แต่ยังอะไรไม่อยู่
Yeah, we wait. I would wait with you.
ทำไมวันนี้คนมันเยอะจังวะ
อันนี้ไม่แวะป่ะ
อย่าเพิ่งกินนะลูกร้อน
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วเดี๋ยวพบกับพวกเราใหม่นะฮะในโอกาสต่อมาถ้าเรามี ได้มีโอกาสไปเที่ยวสถานที่ใดเราก็จะถ่ายทำคลิปวิดีโอนะฮะแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศเก็บมาฝากเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ